อร่อย อร่อยเจ้าเนี้ย หยุดเฉพาะวันจันทร์เทศกาลไม่หยุด
ขายแบบกำลังเหลืองๆเงี้ย
กำลังเหลืองๆสวยๆนะคะ
ใช่ ค้าเสียบไม่ค่อยไหว
5 ไม้ 20นะคะ
เอาสองห่อข้าวเหนียวสองค่ะ 50ค่ะพี่
น่าทานมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ
ขนมครกเจ้านี้อร่อยมาก
โอ้หมูนิ่มเลยนะคะ ราคาดีมากนะคะ ขายอยู่ตรงข้างพระพรหมนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ ข้าวเหนียวห่อละ 5 บาท
20เลยจ้า
นี่ถุงละ 20 บาทนะคะ
เอา 20 บาท 20 40ค่ะสองถุงเนาะ
สองถุงเนาะข้าวเหนียว
ไม่เอาจ้า
40ค่ะ
พี่หนูสแกนให้พี่100ได้ไหมพี่ถอนให้หนูได้ไหม
ได้
หนูจะไปซื้อปลาตั้งโกเขาจะขาย
ร้านจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ มาอุดหนุนกันได้เลย พี่เขาหยุดวันจันทร์นะคะ ตลาดยามเช้านะคะ มีของอาหารน่าทานเยอะมากเลยนะคะ มากันได้เลยค่ะ ที่ตลาดปทุมธานีนะคะ
ไม่นั่งแล้วพอลุกปุ๊บวิ่ง
ข้างๆร้านก็จะเป็นร้านขนมครกนะคะ อร่อยเช่นกันค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะศาลพระพรหมหน้าร้านทองค่ะ
จากของดีเมืองปทุมถ่ายไป ออนไลน์ออนไลน์